กลับมาช่วงนี้ครับเราจะไปสนทนากับทางท่านผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับคุณจเด็จ เชาวน์วิไลนะครับตอนนี้คุณจเด็จอยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับคุณจเด็จสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมองไงครับกับความผิดซ้ำเกี่ยวกับคดีทางเพศนี่วันที่ยี่สิบสามมกราคมนี้เราจะมีกฎหมายฉบับใหม่ออกมาเป็นเรื่องของกฎหมายป้องกันการกระทำผิดซ้ำโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเพศหรือว่าการใช้ความรุนแรงมองว่าการออกกฎหมายนี้มาเนี่ยมันจะเป็นการแก้ปัญหารากของคดีข่มขืนได้แค่ไหนยังไงครับคุณเจเด็ดครับ
คือจริงๆการกระทำผิดซ้ำเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ เอ่อ ถ้าเกิดมันทำได้ตามที่เขาวางไว้เนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ระดับหนึ่งแหละครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าผมดูจากที่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้ มันเป็นการใช้อำนาจในการบังคับคนที่จะทำให้คนที่กระทำผิดซ้ำเนี่ย แก้ปัญหา แต่มันไม่มีแนวทางในการที่จะบำบัดฟื้นฟูเขาเลยนะฮะ อันนี้คือเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะไม่ค่อยมีลักษณะแบบนี้ จะมีลักษณะการใช้อำนาจและควบคุมเป็นหลัก งั้นเนี่ย สิ่งที่มันจะแก้โจทย์รากปัญหาเนี่ยมันก็จะแก้ไม่ได้
ครับ
มันก็จะใช้วิธีการในการคุมประพฤติ เอ่อ กระบวนการในการที่จะปรับปรุงและฟื้นฟู หรือว่าทำให้เขาเห็นว่าตัวเขามีความผิดด้วยตัวเขาเองเนี่ย มันไม่เห็นเลยครับ
ครับ
เพราะ เพราะกฎหมายมีความเชื่อว่าคนพวกนี้ไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก
อืม
ยังไงก็กระทำผิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั้นก็ต้องใช้วิธีการใช้อำนาจควบคุม ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะแก้ลำบากนะครับ
ครับคุณเจเด็ดกำลังจะบอกว่าต้องไปดูที่พฤติกรรมของการกระทำผิดว่ามันเกิดจากอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณเจเด็ดครับ
ใช่ครับ แน่นอนครับ
อืม
เพราะว่า เอ่อ ต่อให้เรามันมีกลไก อ่า เช่นมีคณะกรรมการดูแล ซึ่งก็มีเฉพาะ เอ่อ ราชทัณฑ์อย่างเดียว ไม่มีคนอื่นเข้ามาช่วยกันดูแล
ครับ
หรือว่ากลไกต่างๆ ถ้าเกิด เอ่อ พฤติกรรมของคนหรือว่ารากคิดของคนยังเป็นแบบเดิมเนี่ย มันก็จะแก้ไม่ได้ครับ
อืม
นะฮะพอถึงก็ออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่มี เอ่อกระบวนการในการที่จะปรับพฤติกรรม หรือว่าให้เขาเปลี่ยนความคิดเนี่ย มันก็แก้ยากครับ แต่แน่นอน โอเค ผมมองในแง่ว่าเจตนาดี อยากจะไม่ให้มีการกระทำผิดซ้ำ เพื่อไม่ให้มีการกระทำซ้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แก้รากปัญหาเนี่ยเราใช้เทคนิค
อืม
และใช้กระบวนการกลไกในการควบคุมเนี่ย โดยที่เขาไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย วันหนึ่ง
ครับ
พฤติกรรมเขาก็เหมือนเดิม มันก็กลับมาทำกระทำการผิดทำผิดได้อีกทีครับ ซึ่งผมคิดว่านี้มันเป็นเรื่องที่
ครับ
เราก็วิจารณ์มาแล้วว่ากฎหมายแบบนี้ทำไมไม่มีกลไกในการที่จะปรับปรุง หรือว่าปรับพฤติกรรม หรือว่าทำให้เขาเยียวยาเขาในจุดที่เขามีปัญหาเนี่ย อันนี้คือผมเองเนี่ยเห็นด้วยการลงโทษนะครับ ในการที่จะทำให้เขา
ครับ
เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยมันคืออะไรแต่ปัญหาว่าถ้าเกิดเขาทำผิดแล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่มีกระบวนการในการเปลี่ยนวิธีคิดหรือทำแบบนี้ผมว่ามันก็แก้ยากนะครับ
ครับพอพูดถึงกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนไปเนี่ยการจุดประเด็นการเอามาตรการในต่างประเทศเช่นการฉีดไข่ให้ฝ่อมันจะแก้ปัญหาข่มขืนได้หรือไม่ในความเห็นคุณเจเด็ดครับ
แก้ไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมก็พยายามย้ำตลอดว่า เรื่องวิธีคิดแบบคนคือต้องเข้าใจว่ารากปัญหาของการข่มขืนเนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจ
อืม
อำนาจที่เหนือฝ่าใช่ไหมฮะ นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แก้โจทย์แบบนี้มันก็แก้ไม่ได้ต่อให้มีการฉีกไข่หรือมีการควบคุมโดยผ่าน กำไร อี เอ็ม หรือว่าอื่นๆเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งไอ้กลไกพวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้ผลมันก็อาจจะมาทำอีกก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าใครจะมาตรวจสอบเขาได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถูกไหมครับ
ครับหมายถึงว่าถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นอย่างนั้นเหรอครับคุณเจเด็ดครับ
ซึ่งอันนี้คือสิ่ง อะไรนะครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเหรอครับ
แน่นอนครับเพราะว่าเขาอยู่ถูกพฤติกรรมบางทีเขาก็ต้องการที่จะทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าสะท้อนปัญหาสิ่งที่เขาถูกกระทำอยู่
อ่า
หรือว่าสะท้อนที่รู้สึกว่าเออคุมยังไงก็คุมเขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้มันมากขึ้นหรือไม่บางทีเขาก็รู้สึกว่าเออในเมื่อเขาถูกพฤติกรรมเนี้ยเขาก็ทำร้ายคนที่เขาไปกระทำเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับมองเป็นการตรีตาไหมในความเห็นของคุณเจเด็ดตรงนี้ครับ
ตีตาคือ
หมายถึงว่าคนที่จะถูกลงโทษซ้ำในมาตรการที่จะออกมาเช่นการติดกำไล อี เอ็ม การคุมขังการฉีดไข่ให้ฝ่อเหล่านี้ฮะ
แน่นอนครับคือการฉีกไข่การอะไรพวกนี้มัน หรือว่าการไปทำแบบนี้มันแน่นอนมันก็คือการที่จะ ใช้อำนาจใช้อะไรที่กฎหมายที่มันมีลักษณะของการไปละเมิดเขาซึ่งซึ่งแน่นอนมันก็ มันคือเขาเชื่อว่าการใช้ควบคุมการใช้อำนาจเนี่ยมันจะเป็นการดูแลคนกลุ่มนี้ได้เพื่อไม่ให้ไปกระทำต่อแต่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ลำบากครับเพราะว่ามันมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรใช้มาตรการที่แบบดูเหมือนแบบไม่รุนแรงแต่จริงๆแล้วมันคือรุนแรงนะครับมันทำให้เขาแก้ปัญหาไม่ได้
อืม
สิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ในการที่จะปรับ อะไรวิธีการลงโทษคนที่มีความผิด ทางเพศเนี่ยแบบใหม่ครับเพราะในต่างประเทศเขาก็ใช้กระบวนการปรับพฤติกรรมกันเป็นส่วนใหญ่แล้วแต่ของเราก็ใช้แบบนี้เป็นหลักซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจะแก้ไม่ได้คือจริงๆแล้วการออกกฎหมายเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุให้มันลึกซึ้งนะครับแล้วก็ดูตัวอย่างต่างประเทศที่เขาทำแล้วทำได้ผลไม่ได้ผล
อืม อืม ครับ
มาเป็นตัวประกอบอย่าอย่าใช้แค่ว่า กฎหมายนี้ดูหวือหวาดูอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับมันก็มีปัญหาครับ
ครับมองการสื่อสารการทำความเข้าใจเรื่องของคดีข่มขืนอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ถ้าเราจำได้เนี่ย จะเห็นว่ามีแนวความคิดในการที่จะไปสอนเพศศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการเอาหลักสูตรต่างๆไปสอนตั้งแต่เด็กนักเรียนให้มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องของความเท่าเทียมทางด้านการเพศตรงนี้มองไงครับคุณเจเด็ดครับ
แทบไม่ได้ทำเลยครับทั้งๆที่มันมีกฎหมายลูกของพรบ
อืม
ตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยพยายามที่จะให้กระทรวงศึกษาเนี่ยทำเกี่ยวเรื่องการสอนหลักสูตรเพศวิถีนะฮะเรื่องการที่จะทำให้แต่ละเพศเคารพศักดิ์ศรีมนุษย์ที่เท่ากันเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงศึกษาไม่ได้ทำเรื่องนี้แล้วก็มีการทำก็ทำไปแบบขอไปทีไม่ได้ทำจริงจังมันก็เลยทำให้
อืม ครับ
ในกระบวนการในการปรับพฤติกรรม หรือว่าในการที่จะสร้างความเข้าใจปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนในสังคมโดยผ่านระบบการศึกษาเนี่ยผมว่าทำน้อยแล้วก็แทบไม่ได้ทำเลยมันเลยจึงทำให้ คนที่ผ่านระบบการศึกษาเองก็ยัง คนรุ่นใหม่หรือว่าเยาวชนเองก็ อย่างหลักสูตรต่างๆเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนเยอะแยะหมดนะครับอย่างเช่นเนื้อหาหลักสูตรก็ยังกดทับผู้หญิงยังมองว่าการแต่งตัวไม่ดีมีปัญหาอาจจะถูกคุกคามทางเพศถูกข่มขืนอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันยังไม่แก้มันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ครับมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ครับ ครับ เราจะเห็นว่าคดีทางเพศที่รุนแรงที่ปรากฏผ่านสื่อในระยะหลังๆเนี่ย ผู้กระทำความผิดกลายเป็นคนที่มีอายุน้อยลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราตั้งคำถามว่าทำไมเยาวชนเหล่านี้ถึงมีการใช้ความรุนแรงขึ้นแสดงว่ามันก็ต้องไปโยงกับสภาพสังคมกับส่วนที่เล็กที่สุดก็คือครอบครัว
ก็แน่นอน
ตรงนี้จะแก้ปัญหากันยังไงคุณเจเด็ดครับ
คือสิ่งที่ผมบอกไงฮะว่าการอบรมบ่มเพาะในครอบครัวก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้สองการ ที่จะปรับเปลี่ยนหลักสูตรที่บอกว่าให้มีหลักสูตรเพศวิถีเนี่ยก็ต้องทำจริงแบบจริงจังหรือแม้กระทั่งการปฏิ การที่จะทำยังไงไม่ให้มีฉากที่มันกดทับในสื่อเช่นมีการฉากข่มขืนอะไรพวกนี้มันควรจะต้องมีการปรับบทนะครับ
อืม
และมี กระบวนการในการที่จะปรับวิธีคิดเนี่ยซึ่งซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ในสังคมซึ่งเป็นรากปัญหาสำคัญเนี่ยมันทำไม่น้อยทำน้อยมากแต่มันมันไปกลายไปแก้ปัญหาใช้อำนาจทางกฎหมายใช้อำนาจนี้แก้ปัญหาซึ่งมันแก้ไม่ได้ครับ
อืม ครับ
มันต้องไปด้วยกันไงฮะคือยังไงการลงโทษต้องมีแต่การลงโทษก็ต้องไปไปด้วยกันกับการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคนในสังคมเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นผู้กระทำเนี่ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยได้ทำพอไม่ได้ทำปุ๊บมันก็ใช้อำนาจใช้อะไรอย่างที่บอกอะติดคุกพาไปหรือไม่งั้นก็บอกว่าคนในสังคมไม่เข้าใจก็บอกเออประหารชีวิต
อืม อืม
มันแก้ไม่ได้ครับใช่ไหมหรือว่าฉีกไข่พวกนี้นั้นเนี่ย
ครับ
เราต้องแก้ที่รากพอแก้ไม่แก้ที่รากเนี่ยปัญหานี้มันก็แก้ไม่ได้ครับ
อืม ครับ มีหลายปัญหานะครับ ที่เราอย่างเช่นคดีข่มขืนหรือว่าคดีทำร้ายความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันเกิดจากในครอบครัว เช่นเด็กอาจจะอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง แล้วก็เกิดการทำร้ายการโหดร้ายเกิดขึ้น แม่ติดการพนันติดยาเสพติดเสพยาเสพติดดื่มเหล้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐเข้าไปไม่ถึงเรามองปัญหานี้ยังไงครับคุณเจเด็ดครับ
คืออันนี้คือปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่มันมันเป็นผลพวงของปัญหาความไม่เป็นธรรม ความเอ่อความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำทางสังคมถูกไหมครับ
อืม ครับ
ความยากจนซึ่งมันสะสมมานานหลายๆปีโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยรัฐบาลเองไม่ที่ผ่านมาแปดปีรัฐบาลไม่ได้แก้โจทย์นี้เลยถูกไหมครับ
อืมครับ
นั้นมันความเหลื่อมล้ำมันบ่มเพาะมาทำให้คนเนี่ย ไม่มีทางออกก็ไปเสพยาไปดื่มเหล้าใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมีการกดทับทางสังคมเยอะแยะหมดไม่มีงานทำไม่มีอะไรปัญหานี้มันก็สะสมและสะสมเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อ
ครับ
คนในครอบครัวต่อลูกการใช้ความรุนแรง
ครับ
ซึ่งอันนี้คือปัญหาที่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันมาจากความเหลื่อมล้ำ
ครับ
ฉะนั้นรัฐบาลถ้าเกิดไม่แก้ความเหลื่อมล้ำคนยังยากจนค่าแรงก็ยังไม่พอกิน
อืม
มีปัญหาถูกกดดันทางสังคมหลากหลาย ไม่มีงานทำ ตอนนี้ก็ยังตกงานอยู่อะไรเงี้ยนั่นปัญหานี้เป็นปัญหาที่สะสม
ครับ
ซึ่งเราจะโทษคนในสังคมไม่ได้เราต้องโทษปัญหาเชิงโครงสร้างที่รัฐบาลไม่เหลียวแลไม่ใส่ใจ
อืม
และการบังคับใช้กฎหมายในการที่จะแก้เอาผิดกับคนที่กระทำก็หย่อนยานเนี้ยมันก็ปัญหานี้มันก็สะสมมันเลยทำให้ปัญหานี้มันแย่และแก้ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ ที่ผ่านมามีคำว่าราชทัณฑ์ไม่มีรั้วเนี่ยพูดถึงกันเยอะกับบทบาทของศูนย์ฝึกอบรมบ้านกาญจนาภิเษกบทบาทของกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก จริงๆแล้วตรงนี้ในความเห็นของเอ่ออยู่ในมูลที่หญิงชายก้าวไกลมองจุดนี้ยังไงครับคุณเจเด็ดครับ
ผมเห็นด้วยเลยครับต้องทำแบบนี้มากขึ้นอย่างกรณีบ้านของก้าบ้านกาญจนาที่มีคุณทิชาที่เป็นผู้ในการเนี่ยทำได้ผลนะครับเราเห็นว่าเด็กที่ทำผิดเกี่ยวเรื่องคดีทางเพศหลายคนปรับพฤติกรรมแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยมาเป็นบทเรียนแล้วก็ไปบอกกับสังคมได้เราก็เคยเชิญมาพูดให้กับสังคมได้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าเกิดมันมีกระบวนการในการที่จะปรับวิธีคิด
ครับ ครับ
การไปอยู่บ้านกาญจนาไม่ใช่เป็นการลงโทษ
ครับ
ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรรุนแรงแต่ให้เขาเห็นว่าเขามาอยู่บ้านกาญจนาเขาต้องเรียนรู้ว่าเขามีความผิดยังไงแล้วเขาจะปรับตัวเองยังไงโดยผ่านหลักสูตรต่างๆที่มีลักษณะไม่อยู่เหมือนในโรงเรียนนะเป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าวิชาชีวิตเนี่ยมันนำมาสู่ทำให้
ครับ ครับ
เด็กหลายคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็รู้ว่าอ๋อตัวเองทำผิดไปแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าจะปรับเปลี่ยนอย่างนี้มันก็ต้องเอาตัวเองมาเรียนรู้แล้วเอาบทเรียนตรงนี้มาแลกเปลี่ยน ผู้คนแล้วก็เอาสิ่งที่เราทำเนี่ยไปปรับเปลี่ยนหรือว่า ใครที่เราเคยกระทำใครไว้เราก็ไปขอโทษเขา ไปให้เขาเนี่ยให้เข้าใจปัญหาว่าที่ทำไปมันเป็นเพราะว่าเข้าใจผิดมีปัญหาอะไรตรงนี้มันมันก็นำมาสู่การเปลี่ยนพฤติกรรมหลายหลายคนเนี่ย ก็ออกมาสู่ในการที่จะกลับไปสู่สังคมได้แล้วก็ไม่ไปทำแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งฉีกใครไม่ต้องไปนั่ง
ครับ
ไปทำร้ายเขาอะไรเงี้ยผมเนี่ยมันมีวิธีเนี้ยซึ่ง ทำไมราชทัณฑ์ไม่ทำแบบนี้ให้มันเยอะๆนะครับทำก็ทำแค่ที่เดียวแล้วก็ไม่ยอมทำแบบต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
ส่วนบ้านกาญจนาก็มีอยู่แค่ที่เดียวทำไงให้มันมีบ้านกาญจนาหนึ่งสองสามทำไปเยอะๆนะครับทั้งบ้านทั้งผู้ชายทั้งเด็กผู้หญิงเยาวชนหรือว่าคนที่ทำกระทำผิดที่ไม่ใช่เยาวชนเราก็ทำแบบนี้ได้เพราะว่าวิธีการที่ทำให้คนเนี่ยเห็นความเป็นตัวตนของตัวเองแล้วว่าตัวเองทำเป็นยังไงแล้วก็เห็นว่าตัวเองแล้วเป็นมนุษย์ที่เราสามารถที่ทำผิดได้แต่เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้หรือว่ายอมรับที่ว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันทำได้ครับ
ครับ กรมราชทัณฑ์มักจะมีการย้อนคำถามกลับมาว่าเราคาดหวังกับกรมราชทัณฑ์เยอะมากเลยว่าคนที่ไปถูกจองจำอยู่ในเรือนจำเนี่ย เขาอาจจะกลับเนื้อกลับตัวกลายเป็นคนดีสู่สังคม ผมท่านก็เลยมีการย้อนคำถามแล้วทำไมสังคมไม่ช่วยกันล่ะถึงไม่ให้คนเหล่านี้กระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้คุณจะเด็ดว่าไงฮะ
คือก็แน่นอนครับราชทัณฑ์เนี่ยทำคนเดียวไม่ได้อย่างที่ผมบอกไงถ้าเกิดคุณจะแก้ปัญหาเนี่ยคุณต้องแก้ที่หนึ่งครอบครัวอย่างที่บอกไปแล้วนะจะบ่มเพาะยังไงไม่ให้เด็กผู้หญิงผู้ชายหรือว่ากลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยเขามีการกดทับกันคุณต้องสอนให้เขาเห็นความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันใช่ไหมสอง
อืม อืม
อย่างที่บอกระบบการศึกษาเนี่ยมันทำไมจะไม่มีการปรับเปลี่ยนไม่มีการสอนหลักสูตรพวกนี้สักทีหนึ่งปล่อยให้มีการปรับเปลี่ยนละเลยจนถึงสื่อต่างๆที่ก็ยังมีการกดทับเรื่องเพศเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันต้องแก้กันหลายจุดแน่นอนราชทัณฑ์เป็นส่วนหนึ่งแต่นี้ราชทัณฑ์ถ้าเกิดเข้าใจปัญหาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปรับที่ตัวเองด้วยแล้วก็ปรับกับสังคมมันต้องไปด้วยกันนะครับจะให้ราชทัณฑ์ปรับอย่างเดียวผมก็เชื่อว่ามันก็แก้ไม่หมดงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่ารากปัญหานั้นมาจากหลายส่วนก็ต้องไปด้วยกันรัฐบาลเอง
อืม ครับ อืม
ต้องเห็นปัญหานี้ว่าเป็นปัญหาเชิงรากฐานใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลพรรคการเมืองต่างซึ่งอีกหน่อยจะเลือกตั้งแล้วไม่นานนี้
ครับ
ก็ต้องมีนโยบายในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องปัญหาข่มขืนปัญหาคุกคามทางเพศเนี่ยแบบจริงจังมีนโยบายของพรรคการเมืองออกมาเพื่อจะทำให้เรื่องนี้มันแก้ปัญหาได้ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเจเด็ดมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมกับทางรายการด้วยขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ